สวัสดีจ้าป้าจ้าเขาป้าหาเห็ดกับแม่ม่านเนาะจ้าตอนนี้ก็อยู่ป่าเห็ดแล้วจ้าไปเบิ่งน้ำกันจ้าว่ามื้อนี้จะหมานบ่เนาะจ้ามื้อนี้อากาศดีมากๆจ้าเพื่อนๆ ป้าทุกคนเบิ่งดอกแรก ป้าดดอกบักใหญ่เลยจ้า ป้าด ป้าดดอกแรก ดอกแรกเต็มตะกร้า นี่สวยจ้าทุกคน อันนี้เฮกเซนโรลิงจ้า เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะ งามจ้ะดอกนี่ โอ้ยสวยๆเลย นี่ น่า สวยๆจ้า อุ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้า โอ้ ผึ้งเกาลัดจ้า อีกสองดอกจ้า เห็ดผึ้งเกาลัด นี่ เห็ดผึ้งจ้า ตึ๊บ เท่าละ นี่อีกสามดอกจ้า โอ้ดอก กำลังแกงแสบเลยจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลัด แกงแสบเด้อจ้ะ นี่ ดอกนึงจ้ะ สวยๆเลยค่ะ อ๋อ นี่ค่ะ อุ้ยเห็ดผึ้งเกาลัดกำลังออกจ้ะ โอเค อีกสองดอก จ้า ขาแข็งดี อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดผึ้งเกาลัด เนี่ยดอกน้อยๆ อุ้ยนี่เห็ดผึ้งหวานจ้า อุ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้า ปาด ดอกบักใหญ่เลยจ้าทุกคน ปาดเบิ่ง ขายังขาวยังแน่นอยู่จ้า ปาดจ้าเบิ่ง ขายังขาวยัง สวยๆ เก็บเก็บจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า โห ดอกนี่งามอยู่จ้ะ
แต่ว่าครึ่งหนึ่งหายไปก็ซ่างเนาะจ้า
โอ้ยดอกนี่เถาจ้ะ นี่ล่ะ นี่ก็เถา โอ้ยสึกฝนเสียดายแท้
เก็บเห็ดรอบสุดท้ายนำกันเนาะจ้าเพื่อนๆ แม่มานก็สิหาแต่พอแกงก็พอละจ้า เพราะว่าเริ่มหอบแล้วจ้า คันหาโดนหลายก็เมื่อยคักเนาะจ้า
โอ้ย เห็ดผึ้งแม่มดสามดอกติดกันจ้ะ เถาแล้ว นี่ก็อีกดอกหนึ่งจ้ะ เฮ้ยเสียดาย นี่ดอกหนึ่งจ้า เฮ้ย โอ้ย เสียดายแท้ ถึกฝน อีกแล้ว เบิ่งจ้ะ พอแต่เห็ดเถาแท้มื้อนี้ เสียดายคักมาสา ป๊าดพี่น้องเบิ่งเห็ดอีหยังนี่จ้า เป็นแต่แกงแซ่บดีแท้ <laughs> โอ้ย เป็นไข่เป็นไข่อยู่จ้า หลายหลายพี่อีกจ้า โอ้ย บ่ฮู้จักเนาะ อันนี้ก็จักเห็ดอีหยังจ้าเป็นกลมๆขาวๆ นี่
เสียงอั่นเขาเล่นฟุตบอลอยู่ข้างข้างจ้า ข้างข้างก็ป่าเห็ด
นี่อีกจ้า
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสนามฟุตบอลจ้า
โอ้ยอันนี้สองดอกเห็ดผึ้งเกาลัดจ้า สวยๆนี่ จ้ะ ผึ้งเกาลัด
อันนี้ก็เป็นเห็ดแครอทจ้า สีส้มส้มสวยสวยจ้า อันนี้ก็น่าจะเป็นเห็ดกอแดงเนาะจ้า
นี่อีกสี่ดอกสามดอก
อืม
สองดอก
ปาดเบิ่งจ้าขอนสน บานทิ่มเบิดละจ้าเบิ่ง พู้นเต็มเลยจ้าพี่น้องเบิ่ง หลายคัก ลงไปข้างล่างอีกเต็มเลย โอ้ยคุณสามี พี่อีกจ้ะ เบิ่งเลยจ้ะพุ่นนะ มีแต่ขอนสนทั้งนั้นเลยจ้ะ พู้น ข้างเทิงนั่น เบิ่ง เต็มเลยจ้ะ
ขออภัยในความเสียงดังเด้อจ้า สามีมาเล่นโดรนจ้า <laughs> สามีมาเล่นโดรน แล้วก็เสียงอั่นเขาอั่นแข่งฟุตบอลอยู่ข้างๆเนาะจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเด้อจ้า